ช่วงนี้นะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่เหล่าคนบันเทิงพร้อมใจกันทำนะครับก็นอกเหนือจากการบริจาคอุปกรณ์นั้นเนี่ยนะครับก็คือการรณรงค์ให้คนไทยช่วยกันอยู่บ้านลดใช้ ลดเชื้อนะฮะเพื่อชาติหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีซุปตาตลอดกาลพี่เบิร์ดธงไชยที่ออกมาอัดคลิปเชิญชวนให้คนไทยอยู่บ้านแล้วก็บอกนะครับว่าให้มองว่านี่คือวันครอบครัว ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลกันให้ปลอดภัยและอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบบริหาร สี่อ ครับก็คืออากาศอาหารอารมณ์และออกกำลังกายพร้อมให้กำลังใจทุกๆคนต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้ครับ
วันนี้ได้ข่าวนะครับว่าเขาประกาศกันแล้วนะครับว่าเราจะต้องอยู่บ้านกันเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน การอยู่บ้านไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับอยากจะบอกทุกคนว่าเบิร์ดเป็นคนที่อยู่บ้านมานานมากเลยนะครับเบิร์ดได้จำกัดตัวเองอยู่ในอยู่บ้านแล้วก็ปลอดภัยครับเบิร์ดว่าเป็นเวลาที่ดีสำหรับครอบครัวนะครับนี่คือวันครอบครัวที่แท้จริงของเราเลยนะครับว่าเราได้อยู่กับครอบครัวเราช่วยกันดูแลครอบครัวให้ปลอดภัยดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเบิร์ดอยากให้ทุกคนบริหารซีอให้ได้นะครับอากาศอาหารอารมณ์ออกกำลังกายออกกำลังกายเอาให้เหงื่อแตกเลยนะครับเซ็ตซัดเลยนะครับแล้วก็จากนั้นเราจะทำอะไรเราก็ทำขอให้ร่างกายเราแข็งแรงและบ้านเราสะอาดเรารักบ้านบ้านก็รักเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการอยู่บ้านครั้งนี้อย่าถือว่าเป็นการ ไม่ได้แล้วใช่ไหมไม่นะครับมันเป็น profit มันเป็นกำไรของเราครับกำไรของเราเรารักบ้านบ้านรักเราครับ
หลังจากคลิปแรกนะคะได้มีการเผยแพร่ไปได้ไม่นานค่ะพี่เบิร์ดก็กลับมาอีกครั้งโดยอัดคลิปนะคะฝากถึงทีมแพทย์และบุคลากรที่กำลังต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้อยู่ค่ะเนื้อหาโดยรวมนะคะก็บอกว่าอยากส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะคุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ดูแลทุกคนอยู่ในยามนี้บอกว่าทุกคนเหมือนกับทหารรบและเหมือนกับขุนศึกของพวกเราเจ้าตัวภูมิใจมากแม้กระทั่งนักศึกษาแพทย์ที่ยังไม่จบดีหรือว่าจบแล้วใหม่ๆเนี่ยก็มาช่วยกันขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนให้ทุกคนปลอดภัยทุกอย่างก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ